ดวงชะตาคนลายมือกากบาท เอ็กตรงกลางหัวใจ ใจเด็ดทั้งครอบครัว ความดุอำนาจบารมีวาสนา ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท ความเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้น แต่คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ก็ดึงขอสวัสดีทุกท่านพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า สี่วันเกิดนี้ใจเด็ด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญความดุดันมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับเราเปรียบเหมือนกับดวงเสือใหญ่ นะครับท่านจงคิดได้เลยว่าสายลายมือกบาทดวงเสือใหญ่ท่านต้องมีความฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนาก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท นะครับความเด็ดขาดนะครับใจเด็ดนะครับกล้าได้กล้าเสียความดุนะครับดุทั้งครอบครัวนะครับบุญกุศลวาสนาเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น มาดูคนเกิดวันแรกเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับคนเกิดวันแรกตกตำแหน่ง ชะตาชีวิตนะครับผมพระราชาแห่งไม้เท้า อำนาจบารมีวาสนาความกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตาคนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์กล้าได้กล้าเสียนะครับผมความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับผมแต่บางคนอาจจะเข้าใจว่าคนเกิดวันจันทร์นี่นะจะกล้าได้กล้าเสียเพราะว่าคนเกิดวันจันทร์ค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยม นะครับผมนะครับความเจ้าชู้เกิดขึ้นนะครับผมความที่ในลักษณะที่เป็นคนที่ค่อนข้างปณีประนอม นะครับผมแต่จริงๆแล้วภายในใจลึกๆของเขาตกตำแหน่งนี้เลยครับ ใจเด็ด ดุทั้งครอบครัวก็คือกล้าได้กล้าเสียนั่นเองนะครับผมคุณมาในลักษณะไหนฉันก็จัดไปตามนั้น เป็นคนใจเด็ดใจถึงนะครับนะครับดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับมีการต่อสู้เป็นคนที่มีสติปัญญามีเสน่ห์และมีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใดก็ตามจะมีแรงกระตุ้น นะครับความดุเดือดเหมือนเป็นพ่อนะครับอำนาจราชสีห์สิงโตเกิดขึ้นในใจของเขา ดวงเสือใหญ่ก็ได้นะครับผมเสือดุเกิดขึ้น มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งที่กระตุ้นความเป็นพ่อ นะครับเป็นคนมีสติปัญญาสูงเป็นคนทะเยอทะยานอิสรภาพทางด้านเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักทุกสิ่งทุกอย่างเขาชอบอิสรภาพ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละคนไม่เท่ากัน มีความกล้าได้กล้าเสียคนคนนี้ใจเด็ดเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะพูดคุยกับคนเกิดวันจันทร์ เขาใจเด็ดนะครับเขาใจถึงนะเขากล้าได้กล้าเสียอย่าท้านะครับแต่ว่าการที่ท้าท่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจของเขานะครับถ้ามันไม่ใช่เขาก็ไม่ทำ นะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูไม่ออกเลยว่าคนนี้เป็นคนยังไง แต่ในลักษณะเป็นคนรักครอบครัว นะครับย้ำนะครับรักต่อเมื่อเจอผู้ที่ใช่ก็คือจิตใจของเขาพร้อมนั่นเอง นะครับค่อนข้างที่จะรักพวกพ้องจิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีการแข่งขันทางด้านเรื่องสุขภาพชอบดูแลตัวเองนะครับดูแลเอาใจใส่ จิตใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและถ้าพูดถึงเรื่องราวลึกลับล่ะ นะครับบุคคลท่านนี้เป็นคนที่ตกตำแหน่งเรื่องราวลึกลับนะครับผมที่ดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆเข้ามา เขากลัวหรือไม่บอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีทางกลัว นะครับเข้ามาเห็นกันจะๆก็ไม่กลัว เพราะว่าเป็นคนในลักษณะกล้าได้กล้าเสียเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับเผลอๆจะขอนะครับผีเป็นภรรยา นะครับแต่ว่าอย่าท้านะครับการที่ท่านท้านะครับหรือว่าเป็นการรับปากรับคำเดี๋ยวได้เป็นอย่างนั้น นะครับห้ามปากดีเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวได้มาจริงๆนะครับผมการที่รับปากรับคำหรือรับคำท้าเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านั้นท่านไม่รู้ว่าเขามีความคิดอย่างไร เขามีจิตวิญญาณเป็นอย่างไรสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าท้าครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์นะครับเราแวดระวังนะครับคำแนะนำนะครับให้ท่านดูแลสุขภาพ นะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินผู้ใหญ่จะมอบให้ เพราะว่ามีเมตตามหานิยมของเก่าตามติดมา มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาความกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงในกิจการอุทิศตนนะครับให้กับครอบครัวความเป็นพ่อเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน นะครับผมถ้าเจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาท่านจะสามารถแก้ไขรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินหล่นลงมาจากฟ้ารับให้ทันแล้วกัน สายลายมือกระบาดในเมื่อมีอำนาจมาก อำนาจบารมีวาสนาดวงกุศลวาสนานะครับเมื่อถึงเวลาวัยกลางคน นะครับวัยแรกเริ่มแรกเนี่ยนะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่วัยกลางคนนะครับผมวัยกลางคนสำหรับสายลายมือกระบาดเราเปรียบกันถึงอายุเท่าไหร่ครับห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับย่างจะห้าสิบแล้ว นะครับนี่ถือว่าเป็นวัยเริ่มต้นของท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องรีบร้อนครับ นะครับไม่ต้องรีบร้อนกับปัญหาต่างๆนะครับความใจกว้างขวางเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับ ตำแหน่งเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับมีความสมดุลภายในครอบครัว ภายในจิตใจของท่าน ครับกล้าได้กล้าเสียนะครับเด็ดขาดนะครับมีบุคลิกภาพที่แตกต่าง นะครับเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเมื่อมีครอบครัว นะเพราะฉะนั้นตอนเป็นที่เขาเรียกว่ายังไม่มีครอบครัวยังไม่แต่งงานนะครับบุคลิกภาพค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับเพย์บอยเจ้าชู้นะครับมากรักแต่พอ แต่งงานเมื่อไหร่ เป็นคนที่จริงจังจริงใจ นะครับผมเอาจริงกับทุกอย่างใจเด็ดขาดนะครับเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ รวบรวมอำนาจนะครับให้เกิดขึ้นนะครับผมมีคู่ครองที่ใช่ ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมี นะครับดวงชะตาแห่งความรักเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวบอกได้เลยว่านะครับทะเยอทะยานเกี่ยวกับเรื่อง นะครับ ความรักแล้วก็เจ้าระเบียบ นะครับนี่คือดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ นะครับ นะครับเพศสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอวดดี นะครับ ก็อวดดีนิดหนึ่งนะนะครับค่อนข้างว่าในลักษณะว่าข้าพเจ้าเก่งข้าพเจ้ามีอำนาจนะครับผมในลักษณะนี้นะครับผม เอามาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารใจเด็ดดุทั้งครอบครัว ทำไมเราถึงบอกว่าดุทั้งครอบครัวนะครับเพราะว่าเราพูดว่านะครับท่านศีลแบบไหนท่านก็เจอแบบนั้นแหละครอบครัวของท่านก็ไม่ได้ต่างกัน นะครับไม่ว่าท่านจะมีครอบครัวนะครับผมนะครับเริ่มต้นนะครับยังไม่ได้แยกครอบครัวออกมาจากพ่อแม่นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นพ่อครอบครัวของท่านท่านอยู่ที่ไหนเรานับณเวลานั้น นะครับศีลเราจะใกล้เคียงกัน นะครับแต่ถ้าท่านศีลไม่เท่ากันเมื่อไหร่ท่านจะได้แยกครอบครัวออกมานะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องนับณเวลานี้ นะครับใจเด็ดดุทั้งครอบครัวนะครับกล้าได้กล้าเสียปัญหาต่างๆที่เข้ามาปะทะพุ่งชนท่านจะพร้อมที่จะเข้าไปไฟ นะครับผมเองเข้ามาข้าก็สู้กลับนะครับตายเป็นตายเลย สำหรับคนเกิดวันอังคาร นะครับตายเป็นตายเลยถึงขั้นนั้นเพราะว่าเป็นคนในลักษณะนะครับผมคุ้มครองครอบครัวนะครับผมยอมเอาชีวิตเข้าแลก ประหัตประหารศัตรูโดยไม่ยำเกรงนะครับผมตายเป็นตายนี่คือลักษณะดวงชะตา นะครับผมใจเด็ดขาดดุทั้งครอบครัวใจเด็ดตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งใกล้ความพอดีนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นคนใจเด็ดนะแต่ความในใจของท่านท่านรู้สึกว่ามันพอแล้ว นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าเคยทำเนี่ยมันผ่านพ้นไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนักเลงมาก่อนแล้วก็เป็นมาแล้วนะครับจะเป็นความดีทำมาหมดแล้วนะครับกล้าได้กล้าเสียทำมาหมดแล้วทำชั่วทำมาแล้วนะครับผมอาจจะรู้สึกในลักษณะนี้ นะครับผมนะครับมีความสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นคนรักธรรมชาติมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมีความจมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่อง ธุรกิจการงานนะครับเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำอะไรนะครับผมจงทำให้ตั้งใจเต็มที่นะครับผมทำอาชีพอะไรก็สำเร็จได้ทุกอาชีพไม่จำเป็นที่จะต้องระบุว่าจะต้องเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่นะครับผมอาชีพเล็กๆก็ใหญ่ได้นะครับนี่คือดวงชะตาของท่านทำจากเรื่องเล็กๆขายโชห่วยก็ได้นะเปรียบให้ฟังเฉยๆนะครับโชห่วยจากเล็กๆขยายกิจการใหญ่ไปทั่วประเทศ นะครับผมเปรียบให้ฟังนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านนะครับยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอาชีพที่นะครับผมมียศมีเกียรตินะครับขับเฟอร์รารี่ขับเบนซ์นะครับผมแต่อาชีพเล็กๆนะครับขนส่งแต่อำนาจบารมีวาสนามันบังเกิด นะครับเราไม่วัดกันที่เงินนะแต่ว่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยมั่งคั่ง นะครับผมมีความสามารถสำนึกนะครับมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงจะรวยในบั้นปลายนะครับประสบความสำเร็จ นะครับผมจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับไม่ว่าจะโชคลาภเงินทองวาสนาโชคเลขเสี่ยงนำโชคก็ได้ ดวงชะตาเป็นคนที่ยินดีจะได้ชีวิตแบบคนธรรมดาไม่ชอบทำอะไรหรูหรา ชอบเป็นคนติดดินนะครับสบายๆกินหมูปิ้งข้าวเหนียว นะครับไม่ต้องกินร้านอาหารหรูทุกวัน นะครับสถานการณ์ต่างๆควรที่จะต้องจัดแจงความสำเร็จให้ดีนะครับฝึกฝนตัวเองเพราะว่าความตั้งมั่นมันมีแต่บางทีก็ท้อถอย ครับในเมื่อใจเด็ดขาดแต่ว่าความตั้งมั่นต้องมีนะครับผมใจเด็ดอย่างเดียวจะท้อถอยในระยะเวลาสั้นๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ความพอดีความพอใจการตั้งครรภ์นะครับผม เอาให้แน่นะครับสมบูรณ์สมบัติสมบัตินะครับฉลาดเฉลียวนะครับกับปัญหาต่างๆประยุกต์เพื่อฝึกใช้ นะครับธุรกิจการงานเกี่ยวกับหญิงจะดีมากสำหรับตัวท่าน นะครับจัดแจงองค์กรต่างๆให้สุขุมรอบคอบฉลาดเฉลียวสติปัญญาบังเกิด นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับช่วงชะตาเป็นช่วงที่เป็นในลักษณะหญิงที่เด็ดเดี่ยวนะครับบางคนอาจจะบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ชายนะครับผมท่านดูดวงเป็นผู้หญิงได้ยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านตัวเป็นชายแต่ใจท่านเปรียบเหมือนดังหญิงที่จิตใจเด็ดขาดครับค่อนข้างที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเหมือนกับเป็นนะครับในลักษณะที่จะต้องตัดสินใจสองอย่างพร้อมกันนะครับตัดสินใจแบบผู้ชายนะครับห้าวหาญตัดสินใจแบบผู้หญิงนะครับระเบียบนะครับเรียบร้อยให้เรียบร้อยจัดแจงให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นเกิดขึ้นในตนเองนะครับโชคชะตาบารมีวาสนาปรารถนาสิ่งใดก็จะสมปรารถนาด้วยแรงกล้า ความทะเยอทะยานเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันมีสติปัญญาสามารถวิเคราะห์ไต่ตองได้เป็นอย่างดีมากที่สุด นะครับ เป็นคนที่มีความคิดนะครับเรื่องการงานการเงินจะประสบความสำเร็จจิตใจของตัวเองมุ่งมั่นนะครับ ควรที่จะต้องปรึกษาอย่าน้ำเต็มแก้วเป็นเด็ดขาดนะครับความละเอียดนะครับความช่วยเหลือจากคนอื่นรับเอาไว้อย่าปฏิเสธ นะครับเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ เราก็ควรที่จะต้องจัดแจงให้ดีนะครับจัดแจงให้ดีเอาไว้รอบคอบ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับฉลาดเฉลียวพินิจพิเคราะห์ได้แยกแยะรู้ใจคน ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับบุคคลท่านนี้ค่อนข้างที่จะปะทะอย่างเดียว นะครับไม่ปะทะก็หนีเลยนะครับค่อนข้างที่จะดุดันอำนาจบารมีวาสนาภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายทำอะไรท่านไม่ได้ดวงมันแข็ง นะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่เสมอไป นะครับผม มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวัน พุธ คนเกิดวันพุธเป็นอีกหนึ่งวัน ดุดัน ดูเด็ดเลือดพล่าน นะครับแต่จริงๆแล้วมันจะใช่วันพุธเหรอนะครับผมแต่ว่าเราก็ย้ำดวงชะตาโดยการเปิดไพ่คนเกิดวันพุธนะครับ อำนาจบารมีวาสนานะครับจริงๆคนเกิดวันพุธค่อนข้างที่จะเป็นคนนี่ในลักษณะที่นะครับไม่ค่อยสู้นะครับไม่ค่อยสู้นะแต่ว่าเมื่อถึงสุดก็เอาเหมือนกัน นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เปรียบตามไพ่ก็คือว่าดวงเด็ดขาดดุทั้งครอบครัว นะครับผมอาจจะดุด้วยสติปัญญาก็ได้นะครับผมใช้สติปัญญาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญไม่ค่อยชอบใช้กำลัง นะครับคนเกิดวันพุธไม่ค่อยชอบใช้กำลัง นะครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียนะครับเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังต่อสู้กับปัญหาปัญญาต่างๆนะครับมีสตินะครับปัญญาล้ำเลิศ นะครับท่านจะทำอะไรท่านก็กล้านะครับผมแต่กล้าในที่นี้คือกล้าแบบรู้จริง นะครับไม่ว่าจะเป็นคาถานะครับเวทมนต์ต่างๆนะครับท่านต้องเอาให้รู้จริงท่านจะสวดให้ทุกเม็ดทุกหน่วยถูกอักขระชัดเจน นี่คือตัวท่าน นะครับผมเสือสิงห์กระทิงแรดเข้ามานะครับผมจัดแจงตามแบบแผนกลายเป็นลูกน้องของท่านหมด บุญกุศลวาสนาท่านยิ่งใหญ่ตกตำแหน่งคนที่มีบุญบารมีอำนาจบารมีวาสนาเกิดมาก็นั่งเบนซ์นะครับนั่งเฟอร์รารี่ นะครับมีความสุขสบายมีโชคลาภมาตลอดชีวิต นะครับแต่ไม่สำหรับทุกคนนะครับนะครับแต่ความโดดเด่นมันชัดมาก นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาแต่ว่าต้องพักฟื้นตัวระยะใหญ่ นะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับผมท้อถอยกับปัญหาต่างๆพักผ่อนชอบไปพักผ่อนมากกว่านะเพราะฉะนั้นได้เงินมาก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวไปมีความสุขแล้วกลับมาก็รู้สึกว่าตายแล้วข้าพเจ้าใช้หมดหมดแล้ว นะครับนี่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องผ่อนคลายก็จริงนะครับตึงเครียดก็จริงแต่บางเรื่องต้องเอาจริง นะครับในเมื่อท่านตกตำแหน่งดุทั้งครอบครัวท่านก็ต้องเอาจริงนะครับเป็นคนที่ใจกว้างเกิน นะครับช่วงชะตาเวลาที่สงบเพื่อจะทำจิตใจให้มีร่างกายที่แข็งแรงเป็นการเดิมพัน นะครับกับชีวิตของท่านเลย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรบุหรี่เหล้ายาสูบต่างๆไม่ควร นะครับผมมันเป็นการเดิมพันกับชีวิตนะครับถ้าเชื่อไปตามไพ่หมอซันนะครับ นะครับพักผ่อนให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับทำจิตใจสบายเมื่อท่านเบื่อเวลา นะครับท่านจะหลบหลีกซ่อนเร้นเข้าไปอยู่ในมุมมืด มันถึงเวลาบุญกุศลวาสนามีคนคอยช่วยนะครับเชื่อกับสิ่งที่คำพูดของท่านเกิดขึ้น เป็นคนที่เข้าสังคมนะครับ ผู้อื่นนะครับแต่ว่าบางช่วงเวลาอยากจะถอยออกมานะครับเฉื่อยชาไม่แยแสใครนะครับเงียบซึมเงียบขรึม นะครับบางช่วงเวลานะครับไม่เสมอไปนะครับบุคคลท่านนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับวางแผนไปฮันนีมูนเป็นเรื่องถนัดของคนเกิดวันนี้ สถานการณ์ต่างๆถอนตัวออกมานะครับเรื่องไม่ใช่เรื่องของเราถอนตัวออกมาครับ นะครับ ปัญหาต่างๆที่ควรแก้นะครับก็คือเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับปรับปรุงดูแลรักษาให้ให้เรียบร้อย นะครับผมไปเที่ยวท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจัดแจงดุดังเสือเมื่อถึงเวลาท่านต้องงาบมาให้หมด นะครับรวบทั้งกองนะครับกินให้เรียบอย่าให้เหลือแม้แต่บาทเดียว นะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาท่านจะเปิดสมหวังดังใจหมาย ตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญความมั่นคงมั่นคงทางด้านจิตใจความร่ำรวยตำแหน่งหน้าที่การงานความทะเยอทะยานนะครับต้องฝึกฝนตนเอง สติปัญญาจะบังเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขุมรอบคอบเป็นคนรักธรรมชาติ มีความสามารถทางด้านเรื่องบริหารเรื่องการเงินนะครับแต่คู่ครองของท่านก็ไม่ธรรมดา นะครับครอบครัวของท่านจะคอยช่วยเหลือค้ำชูมีเส้นอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับการคำนวณเก่งเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านความขยันความสามารถพิเศษการจัดแจงนะครับเก็บเงินให้มั่นนะครับไว้ในธนาคารนะครับซื้อทองก้อนเอาไว้นะครับเมื่อยามฉุกเฉินเพราะว่าช่วงชะตาของท่านบางช่วงอาจจะมีเรื่องยามฉุกเฉินเข้ามานะครับจัดแจงตามแบบแผนทำเทนีนะครับถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับนะครับเรื่องราวต่างๆเข้ามา ก็ไฟกับ นะครับบุคคลท่านนี้นะครับผมเป็นสายอาถรรพ์กากบาทบอกได้เลยว่าท่านจะต้องเจอหนักหน่วง เจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆนะครับมันเหนื่อยมันเบื่อนะครับแต่ว่าท่านตกตำแหน่งราชาแห่งเหรียญจะกลัวอะไรล่ะเอ็งก็เข้ามาสิครับข้าไม่เคยกลัวเอ็งเท่าไหร่หรอก นะครับนี่คือดวงชะตาคนเกิดวันนี้ มาดูคนเกิดวัน ศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ จิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงนะความสุขสบายเกิดขึ้นมีความสุขแต่เมื่อภัยมานะครับผมบอกได้เลยว่า ก็เข้ามาสิครับ เอ็งก็เข้ามาสิครับ นี่คือคนเกิดวันศุกร์นะครับผมนะครับเขาเรียกว่ายามรบก็ไม่ถอย นะครับไม่มีถอยสำหรับคนเกิดวันศุกร์ดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนาใครจะทำอะไรท่านทำไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องราวลี้ลับจะมาแตะต้องดวงชะตาท่านก็คิดให้ดี นะครับมันหาเลิกได้ยากคนอย่างนี้มันมีอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง นะครับเป็นคนที่มีความกระปี้กระเป๋านะครับผม ชอบค้นหาค้นพบ จะและจะได้รับข่าวดี นะครับข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาข่าวสารสำคัญต่างๆเกิดขึ้นนะครับเรื่องราวตื่นเต้นมีความกล้าได้กล้าเสียมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับความคิดสร้างสรรค์นะครับผมคิดคนไหน ดีกับเขาหมด นะครับคนนี้ก็ดีกับเราคนนี้ก็ดีกับเราระวังจะโดนหลอกโดยง่าย มีแรงกระตุ้นในการทำสิ่งต่างๆพลังงานความคิดสร้างสรรค์ความเชื่อความศรัทธาความตื่นเต้น นะครับผมกล้าได้กล้าเสียนะครับคนคนนี้ชอบ adventure นะครับชอบลุยนะครับชอบทำต่างๆพลัดพลังนะครับมาเต็มเปี่ยมแรงกระตุ้นทางเพศสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นชอบปะทะถ้าเป็นชาย นะครับผมเอ็งเข้ามาข้าก็ปะทะจัดให้นะครับผมไม่กลัวกับเพศตรงข้าม นะครับถ้าเป็นเพศตรงข้ามนะครับเป็นฝ่ายบุกประหัตประหารศัตรูให้มันราบคาบนะครับเพราะฉะนั้นหนุ่มหล่อๆหนุ่มตี๋ๆนะครับหนุ่มเรียบร้อยนะครับหนุ่มไทยเข้มขรึมนะครับผมอาจจะโดนประหัตประหารโดยคนเกิดวันนี้ นะครับเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายบุกแล้วมันไม่ใช่ในสมัยโบราณแล้วนะครับในสายนี้สายลายมือกระบาดเราต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องอ้อมค้อมเราโตๆกันแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับมันมีความบุกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับเกิดขึ้นนะครับและมีลูกเร็วเกิดขึ้น นะครับท่านควรที่จะต้องระแวดระวังส่งข่าวสารให้กับคนทางบ้านรู้ถ้าท่านไม่อยู่บ้าน นะครับไม่ว่าท่านจะแอบไปหนีเที่ยวที่ไหนนะครับส่งข่าวสารนิดหนึ่งเพราะว่าความเป็นกังวลเกิดขึ้น โชคชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสถานการณ์ต่างๆเกิดข่าวดี อำนาจบารมีวาสนาเมื่อถึงเวลาห้าสิบล้านร้อยล้านจะเข้ามานะครับเราอ่านไปตามไพ่นะนะครับเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับสัมภเวสีที่อยู่ข้างถนนแผ่บุญมันออกไป นะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าอย่าไปแตะต้องมันถามว่าถูกต้องไหมอย่าไปแตะต้องครับ อย่าไปแตะต้องแต่ว่าแผ่บุญได้ นะครับผมแผ่บุญได้นะครับผมนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆพอแตะต้องปุ๊บดวงชะตาท่านอาจจะพลิกจากตรงกันข้ามหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับผมเรื่องราวต่างๆสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องไม่ใช่ของเราเราอย่าไปแตะต้อง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการส่งข่าวสารจากเรื่องราวลึกลับจากมิติลึกลับเข้ามาถึงท่าน ไม่ว่าจะเป็นอีกานกต่างๆที่เข้ามาเป็นลางบอกเหตุ นะครับส่งสารมานะครับผมเหมือนกับเรื่องคิวทาโร่ นะครับผมส่งสารมานะครับผมมาจากแดนไกลนะครับแดนสิ่งลึกลับนะครับส่งสารมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราววันเดือนปีเกิดนะครับเวียนว่ายตายเกิดหรือเรื่องราวต่างๆสิ่งที่ท่านมองไม่เห็น นะครับท่านควรที่จะคุมให้อยู่นะครับเพราะว่าดวงชะตาท่านดุทั้งครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาจัดแจงความศรัทธาความตื่นเต้นเร้าใจความตอบโต้กับเรื่องราวต่างๆรวดเร็วฉับพลันมีแรงกระตุ้นทางเพศสูงนะครับผมนะครับพร้อมที่จะปะทะก็จัดมาสิครับนะครับก็จัดมานะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับด้วยนะ นะครับผมในเมื่อใจเด็ดใจถึงท่านก็จูนติดเพราะว่าเราเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับ นะครับท่านจูนติดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาท่านก็ควรที่จะปะทะ ไม่ว่าจะเป็นการปะทะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับบางครั้งบางคราวอาจจะฝันเกี่ยวกับร่วมเพศ นะครับร่วมเพศกับเรื่องราวลึกลับ นะครับทำให้ท่านนะครับรู้สึกความต้องการด้วยนะนะครับรู้สึกความต้องการนะครับเราต้องเชื่อตามไพ่ก่อนนะครับย้ำนะครับเราต้องเชื่อตามไพ่หมอซันก่อน นะครับผมถ้าท่านจะฟังคำทำคำทำนายของหมอซันต้องเชื่อคำไพ่นิดหนึ่งเพราะว่าคำทำนายค่อนข้างที่จะนะครับแปลออกมาค่อนข้างที่จะเน้นไปทางด้านเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าเราเป็นสายลายมือกากบาทนะผมท่านไปแตะต้องนะครับผมมีเพศสัมพันธ์กับสิ่งลี้ลับ นะครับและเจอเรื่องราวต่างๆที่มาทำให้ท่านรู้สึกนะครับขุ่นเคืองนะครับผมมันเหมือนกับไม่จบไม่สุดนะครับผมมันมีความต้องการทางเพศเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านเชื่อตามไพ่หมอซันท่านก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันอาจจะตาโหลเหมือนโดนสูบวิญญาณสูบพลังไป นะครับผมถ้าท่านโดนสิ่งเหล่านี้สูบพลังไปมากๆนะครับผมมันเหมือนกับมันไม่ได้นอนทุกวันกระโดดลงจากตึกสิบชั้น นะครับกระโดดทุกวันมันจะไหวไหมในความฝันนะครับกระโดดทุกวันสูบพลังทุกวันนะครับหรือร่วมเพศทุกวันนะครับมันจะไหวหรือเปล่าคนเกิดลายมือกากบาทนะครับผมอันนี้รวมแล้วนะครับนะครับรวมแล้วนะครับผมมันจะไหวหรือเปล่าเจอปัญหาต่างๆเข้ามานะครับดึงดูดไม่ว่าจะเป็นนะครับนางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆนะครับร่างกายบึกบึนนะครับมีความมีการเสพสมนะครับเจอเรื่องราวต่างๆบางทีเขามาช่วยนะครับให้มีโชคลาภเงินทองวาสนาแต่ว่าก็ยังมีกิเลสอยู่สิ่งที่มองไม่เห็นเขาก็ยังมีเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับท่าน ท่านควรที่จะต้องจัดแจงพูดคุยเจรจากับวัตถุเครื่องรางต่างๆของท่านหรือว่าสิ่งต่างๆที่ตามติดตัวท่านมาจากอดีตชาติ นะครับเรื่องราวต่างๆเข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับตัวท่านนั่นแหละนะครับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจดวงชะตาคนลายมือกากบาททั้งวันอื่นด้วยก็มีความดุดันกันทั้งครอบครัวนั่นแหละไม่ได้ต่างกับคนที่กล่าวมาทั้งสี่วันแต่ว่าสี่วันนี้อาจจะมีความแตกต่างโดยการเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับในตำราที่เปิดขึ้นมาก็บ่งบอกถึงว่าท่านอาจจะมีม้าเดินทางให้ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองวาสนานะครับมันค่อนข้างจะเรียบง่าย นะครับผมเรียบง่ายสำหรับกากบาทที่อยู่ตรงกลางหัวใจ นะครับผมแต่ถ้าเป็นกากบาทสเปซสปะขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอาจจะต้องเหนื่อยเมื่อยล้านะครับผมกับปัญหาต่างๆทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบจะทนไม่ไหวนะครับเส้นที่วิ่งมาจบแต่ว่าเส้นวาสนาวิ่งออกมาสามเส้นก็ต้องระบุให้ชัดเจน นะครับก็ต้องดูกันให้ชัดเจนว่ามีเส้นวาสนากี่เส้นแต่ยังไงเราตีความทันทีว่าคนลายมือกากบาทเรื่องราวต่างๆจูนเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์นะครับผมและจะเจออะไรบ้างบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมเราก็พูดกันในคลิปนี้เลย นะครับเรื่องราวต่างๆพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายถ้าท่านจะเปิดตาที่สามให้มองเห็นสิ่งเหล่านั้น จะเห็นอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเรามาพูดถึงพูดผีก่อน นะครับผมจะเป็นวิญญาณนะครับผมสัมภเวสีทั่วไปนะครับผมที่จะไม่สามารถนะครับไปเกิดได้บุญกุศลวาสนายังไม่หมดยังไม่หมดเคราะห์กรรมนะครับผมเขาก็เวียนอยู่ตามที่ต่างๆนะครับผมไม่ใช่บ้านเขาไม่มีนะครับตอนเป็นมนุษย์เขาก็มีบ้านทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับมีเบนซ์มีเฟอร์รารี่ขับ นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาบุญกุศลเพราะว่าคนคนนี้ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลเลยไม่เคยทำบุญมาก่อนเลยจะโมทนาบุญก็โมทนาบุญไม่ได้ปากมันโดนเย็บไปด้วยเข็ม นะครับผมก็เปรียบเป็นกึ่งๆนั่นแหละนะครับ นะครับเปรตสัมภเวสีนั่นแหละนะครับมันจะกินมันก็กินไม่ได้นะครับผมต้องไปแย่งรับประทานอาหารข้างทางกับเขานะครับผู้ที่เทกระจาดหรือว่าไหว้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับถ้าท่านปิดตาที่สามเอ่อเปิดตาที่สามเพื่อจะมองเห็นต่างๆก็จะเห็นพูดผีวิญญาณระดับชั้นแยกออกไป นะครับตัวเป็นคนหัวเป็นเสือตัวเป็นเสือหัวเป็นลิงตัวเป็นงูครับเยอะแยะมากมาย นะผมไม่ว่าจะเป็นผีเปรตเทวดานะครับเทวดาก็มีผีเปรตนะครับนะครับเรื่องราวต่างๆสายลายมือกากบาทควรรู้เอาไว้นะครับผีเปรตเทวดาเกิดขึ้นนะครับเป็นเปรตแต่อยู่ใน พื้นที่ของเขา นะครับหลวงปู่ฤาษีดำท่านกล่าวไว้ว่าผีเปรตนั้นอยู่ในบริเวณวิมานของเขา นะครับไอ้เทวดาเปรตนะครับเทวดาเปรตอยู่ในบนวิมานของเขาบุคคลที่จะเป็นในลักษณะนี้เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ นะครับเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเขาอย่างดีนะครับผมแต่ว่ากักเขต กั้นบริวารเอาไว้ไม่ให้เขาออกเดินทางตนเองจึงได้เกิดมาเป็นเปรตเทวดานะครับปิดกั้นตนเองไว้ในวิมานของตัวเองเช่นเดียวกันก็มีความสุขมีความสุขแต่ว่าเป็นเปรต นะครับผมถามว่าสัตว์นะครับผมเขาก็อยู่ในเขตของเขาก็ถูกต้องแล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็นไปตามกฎที่ถูกระบุเอาไว้ในตำราและหลวงปู่ฤาษีดำท่านก็กล่าวเอาไว้นะครับว่า นะครับบุคคลที่ชอบเลี้ยงนะครับผมนะครับกักกั้นนะครับปลาสวยงามอะไรปิดเอาไว้จริงๆเขาต้องอยู่ตามธรรมชาติแต่ว่าอันนี้มันห้ามกันไม่ได้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับผมนะครับผมและเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวพันก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าลุกขเทวดานะครับเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นนางไม้คนทันพระนาคาสันติเกยังนะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวพันกันอยู่ นะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะเข้ามาพูดคุยเจรจาต่อรองกับสายลายมือกากบาท นะครับพอท่านเจอเรื่องราวต่างๆแล้วท่านอาจจะตกใจมันเป็นภูตผีปีศาจหรือไงจริงๆไม่ใช่ครับเขาเป็นเทวดา เทวดาที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเรียกว่าของเก่าตามติดตัวท่านก็ได้ถ้าไม่มีของเก่าไม่มีทางเจอ นะครับเพราะว่าไม่มีบุญกุศลวาสนาต่อกันแล้วจะเจอกันได้ยังไงล่ะนะครับผมเขาไม่มายุ่งกับท่านหรอกเสียเวลา นะครับผมเขาจะไปทำหาบุญกุศลวาสนาสร้างบารมีนะครับกันต่อไปนะครับให้ไปเกิดภพภูมิที่ดีกว่าก็เหมือนกับท่านนั่นแหละที่มัวแต่หาเงินหาทองนะครับผมท่านคงไม่มีเวลาที่จะไปจัดแจงไปท่องเที่ยวไปพูดคุยกับภูตผีนะครับผมคงไม่มีเวลาแน่นอนแต่ว่ามีแต่เวลาเป็นมนุษย์ที่จะไปหาเงินตลอดเวลา ก็ดังเช่นเดียวกันเทวดาลุกขเทวดาอยู่ตามเลือกสวนไร่นาเขาก็มัวแต่หาบุญกุศลเช่นเดียวกัน นะครับสร้างบุญสร้างกุศลใครทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอัญเชิญเทวดานะครับสักเคกาเมจรูเปนะครับอัญเชิญเทวดามานะครับผมเขาก็แห่กันไปนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับดวงของท่านนั่นแหละ นะครับเพราะว่าท่านจะต้องจัดแจงนะครับหาเงินหาทองเลี้ยงดูครอบครัวเงินก็มาสร้างบุญสร้างกุศลได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นได้เงินมาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเทวดาท่านหาแต่บุญท่านไม่เอาเงินนะครับท่านจับเงินคงไม่เทวดาจะเอาเงินมาซื้อของกับท่านก็คงซื้อไม่ได้ เทวดาจะซื้อเบนซ์มานั่งขับเล่นก็คงเป็นไปไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่คงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องสร้างวิมานด้วยบุญกุศลของเขานั่นเองแต่ว่าด้วยดวงชะตาที่ท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจที่เป็นโลกมนุษย์อยู่ ก็มัวแต่หาเงินนะครับหาเงินหาทองนะครับจัดแจงตามแบบแผนสไตล์ของท่านนะครับจูนติดความดุดันเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองท่านต้องมองข้ามบ้างแต่ไม่มีไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องมีให้เยอะๆนี่แหละถูกแล้วเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเงินจะหล่นลงมาจากฟ้าเอง รวยรวยรวยนะครับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจกลุ่มของเรานะครับผมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับกลุ่มกากบาทใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับกลุ่มกากบาท X ตรงกลางหัวใจแปดสิบบาท นะครับผมถ้าสมาชิกธรรมดาก็ยี่สิบนะครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับนะครับกลุ่มสายลายมือกากบาทเราพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับผมถ้าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอาจไม่เข้าใจนะครับพูดคุยนะครับในคอมเมนต์ครับนะครับ ผู้รู้สามารถตอบในคอมเมนต์นะครับผมในช่องของเราได้ นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ